สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะแฟนคลับเพชรยนต์รถมือ2นะฮะคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะฮะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับมาพร้อมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้เลยนะครับเป็นเจ้าตัว Toyota INNOVA 2.8V นะฮะตัวรุ่น CRYTA นะครับเป็นรถปี 2017.18 คันนี้นะได้เป็นสี White Pearl นะครับหรือว่าสีขาวมุกนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะตัวเครื่องดีเซลนะครับนะสภาพที่เห็นนี้นะครับสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะนะรถเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนี้นะครับคันนี้นะฮะนะบริษัทเพชรยนต์นะฮะขายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าเครดิตดีนะฮะรับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษนะฮะออกรถกับผมนะฮะตอนนี้นะครับ ขับฟรีนะครับ90 วันนะฮะนะครับฟรีดาวน์ด้วยนะฮะคันนี้แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 12 เดือนนะฮะตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดของออปชันฟังก์ชันของเจ้าตัว INNOVA นี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้าเลยนะฮะ คันนี้นะฮะเขาให้มานะครับโฉมด้านหน้าเป็นแบบ Minor Change แล้วนะฮะนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็นกระจังหน้าที่แบบดีไซน์ออกมานะฮะได้ดูสวยมากนะครับนี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะริ้วรอยไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวให้ช่างภาพเข้ามาซูมใกล้ๆนะครับสังเกตได้เลยนะฮะในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับสีขาวมุกนี้แบบว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็น สี two-tone นะครับสีเทาตัดกับสีดำ piano black นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนะฮะ ได้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะฮะคันนี้แล้วก็เขาให้มาเป็นยางแบรนด์ดีด้วยนะครับนะ Pirelli นะครับตัวนี้จะเป็นยางปี 2019 นะครับไซส์ยางนะฮะจะเป็น 21555 R17 เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับนะในส่วนของล้อแม็กเนี่ยคือสวยมากๆนะฮะลูกค้านะครับสวยมากๆเลยไม่มีริ้วรอย นะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับขอบนะฮะกริปเลยนะครับคันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะฮะขนาด 17 นิ้ว 5 รูนะครับได้เป็นดิสเบรกแล้วด้วยนะครับนะจะให้ดูในส่วนของว่าคันนี้สวยงามยังไงนะครับดูในส่วนของซุ้มล้อนะครับ นะฮะซุ้มล้อแบบสะอาดมากๆนะฮะสะอาดมากนะฮะคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มเลยนะครับออปชันนะฮะด้านนอกนะครับคือแบบว่า สภาพนางฟ้าเลยนะครับสวยจัดๆเลยนะครับนะเป็นสีขาวมุกนะครับนะแล้วก็ จะได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับนะเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อย ในส่วนของด้ามเปิดนะครับก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันทั้ง4บานเลยนะครับเขาให้มาเป็นในส่วนของกุญแจแบบ Smart Keyless หรือว่า Smart Entry นะครับเพียงกดตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดรถล็อกรถได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็กระจกนะฮะ นะฮะกระจกเดิมเดิมแท้โรงงานเลยนะครับทั้งรอบคันเลยนะครับนะฮะ คันนี้ในส่วนของหลังคานะครับหลังคานะครับได้เป็น ราวมาให้เรียบร้อยนะฮะเหมาะสำหรับลูกค้านะฮะที่มีครอบครัวนะฮะขนาดกลางนะครับที่อยากได้รถครอบครัวที่ไว้ใช้ไว้เที่ยวนะครับเดินทางออกต่างจังหวัด นะฮะเข้าเลยนะครับตอบโจทย์เลยนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้นะครับเขาดีไซน์ในส่วนของไฟท้ายมานะครับได้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับนี่เป็นหลอดไส้ข้อดีของเขานะถ้าหลอดขาดอะไรอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนประมาณ 20-30 บาทเองนะฮะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับมีโลโก้ Innova Crysta มาติดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับมี โลโก้ Toyota นะครับก็สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ นะสวยๆเลยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.8 ลิตร 174 แรงม้านะครับนะห่างกับตัว Fortuner กับ Revo แค่ 2 แรงม้าเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับว่าจะเป็นไงนะครับ ผมกดปลดล็อกก่อนนะครับ นี่นะครับก็เพียงกดตรงนี้นะครับก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะ ภายในนะครับ เริ่มต้นในส่วนของตัวรายละเอียดคมสันต่างๆเลยนะครับจะให้ดูว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่านะฮะสวยอย่างที่ผมได้แจ้งหรือเปล่านะครับดูเลยนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับรอยตะเข็บเดิมๆนะครับไม่มีแบบว่าตัดต่อชิ้นส่วน ต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตีลังกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะฮะรายละเอียดเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่เลยสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์บริการได้เลยนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะในส่วนของภายในของเขานะครับเบาะนะครับเป็นเบาะ3แถวแถวที่3เนี่ยจะคล้ายๆตัวเจ้า Fortuner เลยนะครับจะเป็นแขวนด้านข้างนะครับสามารถนะฮะ รองรับในส่วนของสัมภาระต่างๆได้เยอะมากนะครับแล้วก็เบาะแถวที่2เนี่ยคือเราสามารถพับได้นะครับนะฮะรายละเอียดในส่วนของตัว นะครับด้านหลังนะครับที่เก็บตัวเครื่องมือต่างๆนะครับ มีแม้กระทั่งตัวถังดับเพลิงมาให้นะครับตรงนี้นะครับผมปลอดภัยได้เลยนะครับว่า นะฮะในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวช่องแอร์นะครับให้มาเป็น3ช่องเลยนะฮะให้มาเป็น3ช่องเลยนะครับมี Ambient Light มาให้ด้วยเดี๋ยวผมมาพาชมใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ เริ่มต้นที่ข้างหลังก่อนดีกว่านะครับคันนี้นะครับนี่นะครับ ในส่วนของตัวด้านแถวที่2นะครับเบาะก็จะเป็น เบาะ3แถวนะครับแถวที่2ก็สามารถนั่งได้2คนนะครับนะ ลักษณะพิเศษของเขานะครับจะมีตัวที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับวางแก้วน้ำตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเหมาะสำหรับลูกรถครอบครัวจริงๆนะครับเหมาะสำหรับรถครอบครัวจริงๆเวลาจะทานข้าวอะไรก็ได้นะครับตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้10กิโลเลยนะครับทำให้วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้เป็นเบาะหนังเวลาพับก็กดตรงนี้นะครับนี่พับลง นะครับเขาตกแต่งมาพร้อมกับตัว ลายไม้นะครับลายไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีที่เสียบนะที่เสียบตัวไฟนะครับpower outlet นะครับนะ USB นะครับ ครบเลยแล้วก็ด้านบนนะฮะที่ผมจะพามาชมนะครับชอบมากนะฮะในส่วนของไฟ ambient light ตรงนี้นะครับนะสามารถปรับ นะฮะไฟให้มันสว่างได้นะครับนะฮะแล้วก็ตัวปรับความแรงลมก็ได้ตรงนี้นะครับจะเป็น manual ก็ได้แล้วก็ auto ก็ได้นะ คือลักษณะโดดเด่นของคันนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีให้มานะครับเป็นไฟอ่านหนังสือซ้ายขวาเลยแล้วก็จะมีไฟตรงกลางนี้มาให้ด้วย นี่นะฮะผมชอบมากเลยตรงนี้นะครับคือภายในบอกได้เลยว่า สวยมากๆสวยจริงๆเลยนะฮะอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะที่บริษัทของเรานะครับอยากให้มาดูจริงนะฮะว่าสวยอย่างที่ได้เห็นในรีวิว จริงๆนะฮะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ ด้านหน้านะครับแผงประตูนะครับคันนี้พิเศษตรงที่เขาให้มาเป็นคล้ายๆ Fortuner เลยนะฮะ ให้มาเป็นในส่วนของกระจกไฟฟ้า สี่บานเลยแล้วก็เป็นออโต้ทั้ง4เลยนะครับที่ปรับพับกระจกนะที่เปิดกระจกตรงนี้ที่เปิดประตูก็จะเป็นสีโครเมียมให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับนะเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยแอร์แบ็ก7ใบนะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น ในส่วนของเบาะเนี่ยคือสวยมากๆนะไม่มีในส่วนของรอยฉีกขาดรอยแตกลายงานเลยนะครับ นะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ นี่เป็น push start ด้วยเป็นตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะเหมาะสำหรับ ช่วงนี้นะฮะนะครับ นะคันนี้นะครับเลขไมล์ 224,885 กิโลนะครับบอกได้เลยว่าไมล์แค่นี้นะครับปกติรถที่แบบว่าไม่สวยนะแต่คันนี้ไมล์ 200,000 แต่รถอ่ะเหมือนวิ่งน้อยรถใหม่มากใหม่มากๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะในส่วนของตัวคอนโซลนะฮะสังเกตได้เลยนะฮะคอนโซลนี่นะฮะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับสวยจริงๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้เครื่องเสียงเขาให้มาเป็นเครื่องเสียง เป็นจอทัชสกรีนขนาด8นิ้วด้วยนะ8นิ้วด้วยนะครับเป็นตัวระบบนะครับ Dolby Digital ด้วยนะครับเป็นรองรับ DVD นะครับ FM AM USB Bluetooth นะครับแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Air ก็ให้มาเป็น แอร์ Auto แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด Eco Mode ประหยัดน้ำมันอีกนะฮะ นี่ Power Mode ตัว Traction Control กันหลุดโค้งนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ย คือดีไซน์ออกมาได้ คือแบบ ลองจะเอาผาดเวลไฟก็ Innova คันนี้นะฮะผมบอกได้แค่นี้เลยนะครับนะไฟด้านหน้านี่นะครับ ไฟห้องโดยสาร แล้วก็มี Ambient Light มาให้ตรงนี้นะครับ คือแบบว่าสวยมากนะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือต่างๆ อยู่ครบนะอยู่ครบเลยนะฮะ นี่นะครับอยู่ครบเลยคู่มือนะครับ คู่มือต่างๆ อยู่ครบ ในส่วนของรถโตโยต้านะครับ จะไม่มี ตัวหนังสือรับประกัน warranty นะครับ เราสามารถเอาตัวรถนะครับ เข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับนี่จะให้ดูนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะวันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2561 นะฮะเป็นรถปี 2017.18 นะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 18 นะครับ ตัวเครื่องยนต์4สูบตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,755 นะครับ 174 แรงม้า เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์เช็คประวัติได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ว่าจะสวยยังไงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นะขณะนี้ผมสตาร์ตตัวเครื่องอยู่นะครับเรามาดูในส่วนตรงนี้ก่อน นี่นะครับผมสตาร์ตตัวเครื่องไม่มีไอ้น้ำไม่มีควันออกจากตัวเกจวัดน้ำมันเครื่องนะฮะเครื่อง ฟิตนะฮะเครื่องฟิตแน่นอนนะครับไม่มีในส่วนของตัวรั่วซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะครับนะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับจะเสียงดังๆปกติอย่างนี้แหละนะฮะในส่วนของตัวรายละเอียดน็อตอะไรต่างๆเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะฮะคานหน้าเดิมนะครับ นะรายละเอียดไม่มีประวัติชนหน้ามาแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีประวัติชนหน้ามานะครับ ดีนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นตัวเครื่องรหัส 1GD นะครับนะรหัสเดียวกับตัว Fortuner Revo เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว Innova นะครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ดูรีวิวนี้แล้วนะครับ รู้สึกชอบสนใจยังไงนะฮะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับมาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้โคตรสวยเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่ถึงแม้จะเยอะนะฮะวิ่ง 200,000 แต่รถเนี่ยสภาพ นางฟ้าเลยนะครับนะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว All New นะครับ Innova 2.8V ตัวรุ่น CRYTA นะครับปี 17.18 นะครับ ราคานะครับ ขายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 14,000แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ ยังไงขอฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์รถมือสองของเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ